โอเคต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยผมพบรายการ DEAD IN GAMER ของเดนผมวันนี้ในเกม Bleach Mobile 3D กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เรามาอยู่ในโควต้าเดิมกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครปลดม็อดโซ6ดาวนะผมและวันนี้แน่นอนตัวละครที่เราเห็นกันด้านหน้าเลยก็คืออุนคิโอร่าร่าง Resurrection นะครับผมปลดม็อดโซ6ดาวนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในการปลดรูปแบบตัวละครนั้นจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวอุนคิโอร่ารอบนี้ก็ return มารอบที่2แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูข้อมูลตัวละครกันนิดนึงในกันนะผมก็สำหรับตัวอุนคิโอร่านะครับผมก็ ผมเคยทำคลิปรีวิวแล้วว่าสำหรับตัวละครตัวไหนที่เข้ามาแล้วจะมีการแลกอะไรกันบ้างนะผมก็สำหรับตัวอุนคิโอร่านะผมแลกเปลี่ยนจำกัดเวลารอบนี้จะแลกได้ เนเลียนนะครับผมร่าง ที่กลับคืนสภาพร่างแล้ว แล้วก็เป็นคุณโยฮิโฮอินโยรุอิจิร่างลบนะครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของการรีวิวนะผมก็มีคนบอกข้อมูลเกี่ยวกับเซิร์ฟนอกมาค่อนข้างจะมากแล้วผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครได้ดูก็จะบอกให้รวบยอดเลยแล้วกันนะว่าตอนนี้นะผมในเซิร์ฟนอกนั้นก็มีในส่วนของตัวละครที่เข้ามาเพิ่มมากไม่ว่าจะเป็นปู่ร่างบางร่างชิไคผมที่ใช้เป็นดาบ แล้วก็มีฮาริเบลร่างว่ายน้ำมาใหม่นะผมอิโนเอะร่างว่ายน้ำคุณโยรุจิร่างว่ายน้ำนะครับผมก็มีตัวมาใหม่เพียบเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าทางเซิร์ฟเรานั้นตามเขาค่อนข้างมากแล้วในปัจจุบันนะครับผมตัวละครเราช้ากว่าเขาประมาณ 5-6 ตัวได้แล้วตอนนี้เพราะตรงเขาเนี่ยตอนนี้ก็เปิดไปในสุ่มของส่วนของฮาริเบลกันแล้วนะครับผมทีนี้ในส่วนของเซิร์ฟเราเนี่ยก็ถามว่าจะมาอัปเดตตอนไหนก็คงต้องรอดูในช่วงประมาณสิ้นเดือนคือวันที่ 27 นะผมปกติตัวเกมจะอัปเดตในวันที่ 23 ถึง 27 นะครับผมต้องดูในช่วงวันนี้ว่ามันจะอัปเดตกันหรือเปล่า ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปในรีวิวรอบหน้าในเรื่องของการปลดมัสโซการ รีวิว ของการอัพสีลุ้งแล้วก็พรสวรรค์นะผมหรือว่าอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับระบบตัวละครเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปสรุปรวบยอดสำหรับตัวละครที่จะมาในอนาคตเลยแล้วกันนะครับผมทีนี้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาคลิปนี้แล้วกันมันจะยืดเยื้อไปนะครับผมสำหรับตัวละครอุนคิโอร่าเนี่ยรอบนี้เราไม่ได้สุ่มนะครับเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ต้องการจะชิ้นส่วนเพิ่มนะโอเคมาดูกันที่อุนคิโอร่าร่าง Resurrection แล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมคุณสมบัติพื้นฐานการปลดล็อกเลื่อนขั้นหรืออะไรต่างๆผมจะไม่ขอรีวิวมากผมจะให้ดูในส่วนของคุณสมบัติการเลื่อนขั้นแล้วกันนะผมอุนคิโอร่าร่างนี้นะผมขั้นที่9จะมีภูมิคุ้มกันสงบก็คือเมื่ออัพถึงขั้น9แล้วจะไม่ได้รับติดผลสงบแน่นอนและในขั้นที่13 damage สุดท้ายเพิ่มเติม 20% นะครับผมเมื่ออัพแล้วจะเป็นสาย Fianl นะครับคือสายสีแดงแบบสตาร์กนะครับผม ก็โอเคทีนี้นำดูในส่วนของมัสโซกัน ในส่วนของการอัพมัสโซนะผมมันเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยแล้วกันผม skill แรกก่อนปลดปล่อยใช้งาน skill นะครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ในตัวต้นฉบับนะครับผม <coughs> ขออนุญาตนะครับ โจมตีสร้างความเสียหาย 337% มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะยืดเวลานะผม skill นี้ก็จะทำให้ศัตรูติดยืดเวลานะฉบับต้นฉบับนะครับผมต่อมานะครับผมก็เมื่อทำการปลดปล่อยมอสโซขอไปทำการปลดมอสโซนะผมใน skill แรกนะผม ได้รับผลลด damage แล้วก็สร้าง damage 381% นะผมมีโอกาสสูงทำให้ศัตรูติดสถานะคำสาปนะครับผมแล้วก็โจมตีพร้อมกับผลดูดเลือด 20% เมื่อปลดมอสโซแล้วต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้เริ่มมีคุณค่าขึ้นมาเลยนะกันนะผมคือยืนหลักได้ไหมผมว่าตัวยืนหลักตัวอื่นยังมีดีกว่านะผมเพราะฉะนั้นก็แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เริ่มเล่นใหม่ก็เอาไปยืนหลักแต่ว่าแนะนำว่าต้องปลดมอสโซแล้วเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดเป็นแบบต้นฉบับเนี่ยมันยังไม่มีอะไรมากนะผมยังไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับผม <coughs> ต่อมาใน skill ที่ 2 ก่อนปลดปล่อยใช้งาน skill นะครับผมในต้นฉบับนะครับผม สร้าง damage 441% มีโอกาสทำให้ตัวติดสถานะมึนงงนะครับผมต่อมาเมื่อทำการปลดมอสโซแล้วผมได้รับผล critical เพิ่มขึ้นสร้าง damage 444% มีโอกาสสูงทำให้ตัวติดสถานะมึนงงนะครับผมอันนี้ก็คือก่อนปลดปล่อยใช้งาน skill นะครับผมเมื่ออัพขั้นที่ 4 0 ดาวผมก็จะกลายเปลี่ยนเป็นจาก สาย SCR นะครับผมกลายเป็นสาย Fianl นะครับผมต่อมานะครับผมใน skill ที่1นะครับผมเมื่อปลดปล่อยใช้งาน skill แล้วนะครับผมโอเค ใน skill นี้นะครับผมต้นฉบับผม สร้าง damage 479% นะครับผมและมีโอกาสสูงทำให้ตัวติดทำให้ศัตรูช้าลงนะผมก็น่าจะติดสถานะ slow นะครับผมต่อมานะครับผม เมื่อทำการปลดมอสโซนะครับผมได้รับลดผลลด damage แล้วก็สร้าง damage 483% มีโอกาสสูงทำให้ตัวติดสถานะคำสาปนะผมโจมตีพร้อมกับผลดูดเลือด 20% นะครับผมก็ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมตัวอุนคิโอล่าเนี่ยมันดูดเลือดด้วยในร่างนี้นะก็คงจะเป็นจากผลการปลดมอสโซนะครับผม ทีนี้ก็ต่อมาในส่วนของ skill ที่ 2 เมื่อปลดปล่อยใช้งาน skill นะครับผม มาดูกันที่ตัวต้นฉบับก่อนแล้วกันนะครับผมสร้าง damage 519% มากเลยทีเดียวมีโอกาส อย่างมากที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงและเมื่อปลดปล่อยมอสโซ <laughs> ขอไปผมติดเรื่องปลดปล่อยจริงเอาแบบว่าเมื่อปลดมอสโซผมได้รับผลลด ผลต้าน critical เพิ่มขึ้นนะผมได้รับผลต้านนะอันนี้ผลต้าน critical เพิ่มขึ้นสร้าง damage 525% มีโอกาสสูงทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงนะครับผมโอเคทีนี้ผมขอดูส่วนตรงนี้นิดนึง อ๋อขออภัยนะผมมันไม่ใช่เพิ่ม critical เป็นได้รับผลต้าน critical ตรงนี้ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมโอเคต่อมาในขั้นที่ 5 นะครับผมเมื่ออัพเป็น 5 ดาวนะครับผมขั้น5 ดาวขั้นที่ 0 นะครับผมก็คือ 5 ดาวนั่นแหละนะครับผมก็ช่องตัวละครสล็อตตัวละครที่เอาไว้ลิงก์จะเพิ่ม 1 ช่องนะครับผมและเมื่อเป็น 5 ดาวขั้นที่ 5 นะครับผมในส่วนของสมบัติอาวุธหรือสมุดจะเพิ่มขึ้นนะครับผมจะเป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับผมและใน 6 ดาวขั้นที่0นะผมก็จะได้ตำราอาวุธบวก 1 ช่องนะผมก็คือสามารถใส่สมุดเพิ่มได้อีก 1 ช่องนะครับผม โอเคประมาณนี้สำหรับตัวอุนคิวล่าเมื่อปลดมอสโซแล้วครับทีนี้เราจะไปดูกันในรูปแบบตัวเกมกันแล้วกันสำหรับตัวอุนคิวล่าร่างนี้นะผมหลายคนก็อาจจะคิดว่ามันควรจะมาเป็นร่างแบบแลกอัญมณีสู้กับอิจิโกะใช่ไหมแต่กลายเป็นว่า ไม่ใช่ครับผมกลายเป็นตัวร่าง SV แทนก็คือมัน เป็นร่างของร่างพันปีนะผม นะไอตัวละครอุลคิโอร่าร่างนี้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้าละกันเลยนะของคลิปหน้าผมจะมาทำเกี่ยวกับตัวละครที่จะเข้าในเกม Bleach Mobile 3D นะครับผมในอนาคตที่บอกเลยว่าเอาคือแบบว่าหลายตัวแน่นอนเลยที่จะเข้าในอนาคตแล้วก็ตัวละครที่ปลดม็อดโซนะผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะผมระบบการปลดม็อดโซ แล้วก็ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูกันว่าจะทำเป็นคลิปแยกหรือว่าจะทำเป็นคลิปรวมแล้วกันนะผมแล้วก็สุดท้ายก็คือในส่วนของเรื่องการอัปเดต patch นะครับผมที่มันจะมีตัวเกมมันจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มมาบ้างรูปแบบการเล่นหรือว่า dungeon ต่างๆมันจะมีอะไรเพิ่มบ้างเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันแล้วกันนะผมสำหรับเกม Bleach Mobile 3D นะตัวถ้า Bleach Brave Souls นะผมก็เดี๋ยวผมจะทำเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันสำหรับตัวละครใน Bleach 3D กับ Bleach Brave Souls นะผมตัวไหนที่มันจะเข้าใน Bleach 3D บ้างนะครับผมแล้วก็ตัวไหนที่ รูปแบบมันเหมือนกันบ้างนะครับผมก็เพราะว่าตัวยังไงตัวBrave Souls ก็เป็นต้นฉบับของ 3D อยู่แล้วนะครับผมรูปแบบต่างๆก็ถอดแบบมาจากกันเลยนะครับแต่ว่าไอตัว 3D เนี่ยมันเอามาแยกออกเป็นหลายอย่างอีกนะผมก็คืออย่างเช่นการอัพตัวละครเนี่ยอัพดาวตรงนี้ก็ใช้ปลดมัสโซใช่ไหมส่วนในของเกม Bleach Brave Souls เนี่ยมันก็จะเป็นการอัพตัวละครไปเลยอัพปุ๊บเพิ่มดาวเพิ่มดาวอัพเป็นลุงเลเวล200บ้างมันจะไม่ได้เน้นแบบว่าเพิ่ม power กันให้เน้นเรื่องความเหลื่อมล้ำแบบใครสายเติมแม่งก็พลังเยอะอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ผมก็คือ มันก็ไม่เชิงว่า ไม่ใช่อะแต่ว่าคือตัวละครถ้าเกิดมี5ดาวเยอะลิงก์ปุ๊บอัพตัวลิงก์ช่องอัพตัวละครอัพ skill อะไรไปก็แรงนะผมอันนี้ก็มันก็จะเปรียบเทียบกันได้ยากอยู่เหมือนกันนะแต่เอาง่ายคือเกม 3D เนี่ยมันถ้าเอาเน้นเรื่องความเหลื่อมล้ำนะผมว่าเกม 3D น่าจะมากกว่า Brave Souls ละกันนะผมอันนี้สำหรับตัวผมความคิดของผมนะผมใครมีความคิดเห็นยังไงก็บอกกันไว้ได้นะโอเคต่อมาเราก็คงจะไม่รีลอกกันมากแล้วมาดูในส่วนของ อุลคิโอร่า Resurrection กันบ้างว่าเมื่อปลดปล่อยแล้วตัว skill รูปแบบในเกมมันจะเป็นยังไงบ้างนะผมต้องบอกก่อนว่าตัวสีสันของ skill เนี่ยมันค่อนข้างสวยเพิ่มเลยทีเดียวนะครับผม ทีนี้สำหรับใครที่จะถามว่าควรจะรอแลกปู่ดีไหมสำหรับผมนะผมเอาที่ผมขอแนะนำเลยแล้วกันนะผมก็อย่าว่ากันนะผมอันนี้ก็เอาแค่แนะนำนะผมใครที่อยากจะแลกก็แลกอันนี้ก็ได้ไม่ว่าแต่สำหรับผมนะผมปู่ยามาโตะร่างนี้ยังไม่สุดเท่าไหร่นะผมดูจากรูปแบบ skill แล้วยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ถ้าเป็นสถานะอาจจะพอดีใช้ได้ผมแต่ว่าในส่วนของรูปแบบ skill ยังไม่สุดนะผมถ้าเกิดจะให้เลือกนะไอเซนกับมุเกนสึยังโอเคกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเลือกมุเกนสึกับปู่นะอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเพราะผมให้เท่ากันแต่ผมว่าไอเซนเนี่ยค่อนข้างจะดีสุดแล้วในส่วนของตัวละครแรกหินพิเศษนะครับผม โอเคมาดูที่อุนคิวร่ากันบ้างผมกัตตี้ปกตินะครับผม จะเพิ่มความเร็วขึ้นนะผมจากปกติเมื่อก่อนนี้จะตีไม่ได้ คือมันจะเพิ่มความเร็วขึ้นแต่มันอาจจะไม่มากมันอาจจะแบบว่าไม่สามารถสังเกตได้แต่มันก็เร็วขึ้นของมันเองนะครับผม ทีนี้ต่อมา skill แรกนะครับผม มีโอกาสให้ตัวติดสถานะคำสาปนะครับผมนะก็คือห้ามเพิ่ม debuff ทุกอย่างให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็ได้รับผลนะครับผมลด damage สุดท้ายลดลง 30% นะผมก็คือ damage ที่ศัตรูสร้างให้กับเราผม damage สุดท้ายจะลดลง 30% นะครับ โอเคแล้วก็ได้รับผลดูดเลือดนะครับผมจำไม่ได้น่าจะ 20% นะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับผมต่อมาใน skill ที่2นะครับผม โอกาสศัตรูมีโอกาสติดสถานะมึนงงนะครับผมตัวเองได้รับต้าน critical เพิ่มขึ้น 100% นะครับผมก็ดีมากเลยนะผมก็คือถึกขึ้นนั่นเอง โอเคต่อมา Ultimate Skill นะครับผมไม่ใช่งาน ตัวเองจะรับผลร่างแกร่งของภูมิคุ้มกันของการโจมตีลอยและถอยเป็นต้นนะผมได้รับโล่เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รับ critical ต้านทาน critical 100% นะครับผม โอเคประมาณนี้สำหรับตัว ulti นะผมต่อมา skill ช่วยรบนะครับผม เมื่อใช้งานจะได้รับผลร่างแกร่งนะขออภัยได้รับ ATK เพิ่มขึ้น 5% ได้รับเกราะเพิ่มขึ้น 10% เพิ่ม Defense 10% แล้วก็ได้รับโล่นะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับก่อนที่จะปลดปล่อยใช้งาน skill แต่ skill ทุก skill นี่รู้สึกเหมือนว่าจะดูดเลือดหมดเลยนะมี skill 2ที่ไม่ดูดฮะ แต่ skill ulti เหมือนจะดูดนะครับผม โอเคประมาณนี้ละกันต่อมาในส่วนของการปลดปล่อยใช้งาน skill กันบ้างนะครับผม
この手のひらにある心か。
โอเคเป็นร่างค้างคาวไปเลยทีนี้ผมการตีปกติจะเปลี่ยนเป็นเขี้ยวแทนนะผมแต่มันจะไม่พุ่งไปหาแล้วนะเริ่มที่ skill แรกนะผมศัตรูมีโอกาสจะติดสถานะคำสาปห้ามเพิ่ม debuff ทุกอย่างนะผมตัวเองนะผมได้รับผลลด critical 100% นะผม แล้วก็ได้รับผลดูดเลือด 20% ต่อมา skill ที่2นะผม ศัตรูมีโอกาสติดสถานะมึนงงนะครับผมแล้วก็ได้รับโล่ critical เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ จำได้ว่ามันน่าจะได้ผลดูดเลือดนะแต่หน้าผลดูดเลือดน่าจะมีแค่ skill แรกหรือเปล่าอันนี้ ผมลืมเหมือนกันนะแต่น่าจะมีแค่ skill แรกผมที่มีผลดูดเลือด เรื่องการเก็บ stack นี่ผมรู้สึกว่าอุนคิโอร่าจะช้านะครับผมไม่ได้เร็วเหมือนอารันคาตัวอื่นนะ โอเคอีกรอบนึงนะครับผม
この手のひらにある心か。
โอเคนะผม skill 2ก็มีโอกาสติดสถานะมึนงงแต่ยังไม่ขึ้นเลยครับผม ต่อมา ultimate skill นะครับผมเมื่อใช้งานนะผมก็จะรับผลดูดเลือดและผลร่างแกร่งนะครับผม critical ได้รับโล่ต้าน critical เพิ่มขึ้น 100% นะครับผม
終わりだ。
ก็ถ้าถามว่ามันโอเคไหมสำหรับอุนคิวล่าร่างนี้นะครับผมก็ผมได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วสำหรับ 18 ตัวละครที่ควรสุ่มแล้วก็ตัวละครต่างๆมีความสามารถอะไรบ้างอะไรยังไงก็ เรื่องความสามารถยังไม่ได้รีวิวอะไรมากผมก็แต่ว่าสามารถไปไล่ดูในช่องได้เลยว่าตัวละครไหนมันมีอะไรบ้างผมก็รีวิวไว้หลายตัวแทบจะทุกตัวในเกมแล้วก็ว่าได้แล้วกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวอุนคิวร่าร่าง Resurrection ปลดมัสโซ6ดาวนะผมตัวรูปแบบ skill ก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะก็จบเพียงเท่านี้การสำหรับคลิปนี้นะผมสั้นๆแล้วผมช่วงนี้ทำกรีดก็ไม่ยาวมากนะผมแต่ก็จะพยายามจะมาทำคลิปอื่นนะผมอย่างนอกจากเหนือจากคลิปรีวิวตัวละครก็จะมีอัปเดต patch อะไรต่างๆที่มันจะเกี่ยวกับตัวเกมในอนาคตหรือว่าการเปรียบเทียบการ อะไรยังไงก็ถ้าเกิดมีอะไรตรงไหนที่สงสัยก็สามารถถามมาที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้อยากให้ทำคลิปสอนทำอะไรแต่มีอะไรก็บอกมาได้ผมแต่สำหรับตอนนี้ที่คิดว่าจะทำก็จะมีการเรื่องการอัพแสงตัวละครกับในส่วนของการปลดล็อกพรสวรรค์บวกกับในส่วนของตัวละครที่จะเข้านะครับผมแล้วก็ตัวละครที่ปลดมาโซด้วยนะผมว่าตอนนี้มีอะไรบ้างเพราะว่าให้ดูก่อนเลยว่าตอนนี้ผมตัวละครที่ปลดมาโซนั้นนะผมตัวที่หลายคนคิดว่าจะไม่ปลดแต่มันก็ปลดกันไปแล้วนะผมก็ มีนะผมเนี่ยครับผมเนคุโรสจิเนมล่าว่ายน้ำก็ปลดมาโซแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของใครอีกผมจำได้ว่ามีเยอะมากเลยนะอิโนเอะก็ปลดมาโซแล้วนะครับผม แล้วก็ดูก่อน <laughs> มีหลายตัวอยู่นะผมจำได้ จินตา เดี๋ยวนะผมจำได้ว่าโยรุอิจิปลดมาโซนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง ชิโฮอินโยรุอิจิร่างแม่น้ำปลดมาโซแล้วนะครับผมก็นี่นะอิจิโกะแล้วก็อิจิโกะยังไม่ปลดแฮะ เนมไอ้ไม่เนลเลียน <laughs> เนลเลียนว่ายน้ำก็ปลดมาโซแล้วเดี๋ยวจะมาทำรีวิวตัวละครปลดมาโซให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคตเดี๋ยวก็จะมาบอกด้วยสำหรับตัวเซตตัวละคร กิมจอโอนี้นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอยู่เซตไหนนะแต่ว่าในส่วนของ ไอ้งินเนี่ยร่างจิ้งจอกมันอยู่เซตเดียวกับลูเคียนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะผมแล้วก็ส่วนเรื่องของเสียงแล้วก็ภาพอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมก็ปรับกลับมาใช้ตัวเครื่องเดิมเพราะว่าในส่วนของเกม Bleach Mobile 3D เนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในการที่ไปใช้เครื่องนั้นเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างแตกนะแล้วก็เสียงมันค่อนข้างซ่าด้วยนะครับผมก็เอาเป็นว่าใช้เครื่องนี้ไปแล้วกันนะผมก็เป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสยบหรือไปค่อยควายแต่ผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย